กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายครับ พบกับผมคือเก่าครับบ่าวบอย คนเก่ามื้อนี้พามากินกุ้ง กับรายการเฮ็ดเองแซ่บเองสิแตกเองแดกเองครับ มื้อนี้ก็ได้กุ้งมาครับ โอ้ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดเองครับ มื้อนี้ก็สิมากินรอบเดึกเขาจะเลิกงานครับมื้อนี้ บ่าวจ๋ากับบ่าวเอิร์ดบ่อยู่ครับ เลิกงานแล้วมากินอยู่ห้องผู้เดียว แซ่บคือเก่านะครับ กุ้งพี่ครับตัว ส่ำฝ่ามือ บ่าวจ๋ากับบ่าวเอิร์ดเพิ่นไปกินตะแพ ครับ เราล่อสาเลยเนาะพี่น้องนะ ระดับแรกของก็แกะ พี่น้องเอ้ยกุ้ง น้ำลายแตก น้องเอ้ย ครับ แซ่บคือเก่าครับ แซ่บครับผม ตรงๆ แซ่บแบบ หัวเลยนี่หัวกุ้งเลยนี่ บ่แม่นแนวอื่นเลยพี่น้อง ซื้อเข้ามาเลยมาปิ้งย่างเองครับ จ้ำแจ่วครับแจ่วซีฟู้ดครับ แซ่บครับพี่น้อง กุ้งเลยนี่ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ พี่น้อง แซ่บ ห่างหายไปโดนครับบ่แม่นหยังบ่มีเงินซื้อกินครับ ก็มีเงินซื้อกิน จนครับช่วงนั้น แซ่บ หาตัวมันมีหัวมันใหญ่ๆครับ อีกจักตัวครับพี่น้อง เผ็ด ผมมีผักลืมซื้อผัก ลืมซื้อผักซื้อหญ้า มากินพี่น้อง กุ้งนั่นนี่กุ้งเด้อนี่กุ้งเด้อ เจ้าอยาบาเป็นแมวอื่นเด้อบ่แม่นตั๊กแตนทอดเด้อ แซ่บ หัวมันหัวมันหลายครับพี่น้อง หัว แซ่บครับ หัวครับ หัวกุ้ง ตุ้ยเข้าไปครับพี่น้องรอบดึก ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มกว่าพี่น้อง เอาพี่น้อง ไว้ส่ำนี้แหละน้ำสิหิวกันหลาย ผมสิพอแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ